สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการลงทะเบียนนะฮะ HITACHI 3 Year Care นะครับ รูปแบบใหม่ นะครับ ที่จะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 1 นะครับพฤศจิกายน 2564 นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปใน แอปที่ลงทะเบียนได้ 3 ช่องทางนะครับ อันที่ 1 ก็คือเป็น ผ่านไลน์นะครับ เราเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับ ผ่านไลน์ก็เข้าไปที่อาซารินะครับ Hitachi _th นะครับ หรือว่า ลิงก์นะฮะลิงก์อันที่ 2 ตามรูปนะครับ แล้วก็อันที่3เนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือสแกน QR code นะครับ ก็จะเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลย นะครับ เมื่อเพิ่มเพื่อนทางไลน์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาที่ หน้านี้ก็ให้กดตรงที่ลงทะเบียนนะครับ คลิกตรงที่ลงทะเบียนนะครับ ที่คลิกที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายสีเขียวให้กดยอมรับนะครับ มันจะขึ้นมาให้อ่าน นะฮะให้กดยอมรับ เมื่อกดยอมรับเรียบร้อยแล้วก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้เนี่ยก็ง่ายๆนะครับ ให้กรอกเบอร์โทรหรือว่าอีเมลนะครับ อันแรกนะฮะให้กรอกเบอร์โทรหรือว่าอีเมล นะครับ แล้วก็กดยืนยันว่าเราไม่ใช่เป็นโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ เป็นมนุษย์ปกตินะครับ แล้วก็ กดปุ่มนะฮะส่งเพื่อขอรหัส OTP นะครับ เมื่อขอรหัส OTP เรียบร้อยแล้วได้รหัสมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในข้อความหรือว่าในอีเมลที่มีการแจ้งมา ก็ให้กรอกรหัส OTP แล้วก็กดยืนยันนะครับตามรูปที่2นะครับหลังจากนั้นแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ มาต่อที่หน้านี้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับจะเป็นต้องลงนะครับ ข้อมูลลูกค้าเองนะครับ ชื่อนามสกุล นะครับ ต้องระบุให้ชัดเจน เบอร์โทรต้องระบุนะครับ ไม่งั้นจะไปต่อไม่ได้ แล้วก็สำคัญที่สุดอาจจะต้องรบกวนคุณลูกค้าคือขออีเมลนะครับ อีเมลไม่ว่าจะเป็นอีเมลที่ใช้ Facebook อีเมลอะไรก็แล้วแต่ที่เราสมัครไว้นะครับ จะเป็น Hotmail Gmail จะเป็น Outlook นะครับ ได้หมดนะครับ ให้กรอกอีเมลไปนะครับ เพราะว่าอีเมลมันจะเป็น ข้อความที่ทางบริษัทจะส่งไป confirm นะครับว่ามีการลงทะเบียน 3 Year เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจะเป็นต้องอีเมลต้องมีอีเมลนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ให้กรอกนะครับรายละเอียดบ้านเลขที่นะฮะที่อยู่จังหวัดนะครับอำเภอตำบล ส่วนใหญ่จะเป็น drop down list นะครับ ลูกค้าสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกได้นะครับ ไม่ยากนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นหน้านี้นะครับ หลังจากลงทะเบียนข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าเสร็จก็จะเป็นข้อมูลสินค้านะครับจำเป็นนะครับ ข้อมูลสินค้าก็ให้กดนะครับ ตรงกลุ่มสินค้า อันนี้จะเป็น drop down list เลือกได้นะครับ รุ่นสินค้าก็เป็น drop down list เลือกได้ หมายเลขเครื่องลูกค้าต้องกรอกเองนะครับว่าต้องกรอกจากใบรับประกันนะครับราคาสินค้าต้องกรอกเองนะครับยึดจากใบเสร็จ วันที่ซื้อก็ให้คลิกเป็น drop down list เลือกวันได้ นะครับ อีกหน้าหนึ่งก็สำคัญที่สุดนะครับ ก็ให้กดเลือก อัปโหลดนะครับ อัปโหลดใบรับประกันที่ลูกค้ามีอยู่นะครับที่ซื้อมานะครับ แล้วก็อัปโหลด ใบเสร็จนะครับ ให้ถ่ายให้ชัดเจนแล้วก็อัปโหลดลงไปนะครับ ถ้ารูปอยู่ในมือถือนะครับถ้าเราใช้มือถือในการลงทะเบียนก็ให้ขอให้เอารูปเอามาไว้ในคลังรูปก่อนนะครับถ้าใช้คอมพิวเตอร์ในการลงทะเบียนก็ขอให้เอารูปมาไว้ในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับก่อนอัปโหลดนะครับอันล่างสุดอื่นๆถ้ามีนะครับอันนี้ไม่ซีเรียสนะครับอื่นๆถ้ามีก็อัปโหลดลงไปแล้วก็กดคลิกอีกทีหนึ่งครับง่ายๆครับว่าเราไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์นะฮะเราเป็นมนุษย์ปกติตรงฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติติ๊กเรียบร้อยครับก็แค่กดตรงนี้ก็บันทึกข้อมูลก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับลงทะเบียนเสร็จจะมีอีเมลไปแจ้งนะครับหนึ่งข้อความว่ามีการลงทะเบียน เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่ได้เป็นอีเมลยืนยันว่า บริษัทอนุมัติในการรับประกัน3 Year เพิ่มแล้วนะครับต้องรออีกประมาณ 2-3 วันถ้าข้อมูลครบถ้วนนะครับบริษัทจะส่งอีเมลไปยืนยันว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าข้อมูลไม่ครบถ้วนบริษัทก็จะโทรกลับไปเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสรุปทั้งหมดจบการลงทะเบียน3 Year นะครับอันนี้สรุปให้ฟังง่ายๆนะครับวิธีการลงทะเบียนเนี่ยถ้ามีข้อมูลครบถ้วนใช้เวลาไม่เกิน5นาทีนะครับอันนี้สะดวกมากนะครับขอบคุณมากครับ